เลาะสวนยามเช้าครับ สงสัยอาทิตย์นี้ต้องได้ตัดหญ้าอีกแล้ว หญ้ายาวอีกแล้ว อาทิตย์นี้ก็ต้องได้ใส่ปุ๋ย แล้วก็ตัดหญ้า หญ้าเริ่มยาวแล้ว ยังไม่ถึง2 อาทิตย์เลย หญ้ายาวอีกแล้ว ยาวไวมาก ฉีดยาก็ไม่ไหว ต้นนี้กำลังสวย ได้ปีหน่อยๆ กำลังสวยเลยต้นนี้ ฝั่งนี้จะเป็นกล้วย เป็นพืชพี่เลี้ยง